สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับนุ่นที่ช่อง Noonninn นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำเล็บน่ารักสไตล์เกาหลีในโทนสีชมพูกับม่วงนะคะ เป็นลายทิวลิปแล้วก็เป็นลายสก็อตแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทา base coat กันก่อนนะคะ ครั้งนี้นุ่นเลือกใช้สีเจลทั้งหมดนะคะ ก็คือต้องใช้เครื่องอบนะ แต่ถ้าใครที่มีสีเล็บธรรมดาก็สามารถใช้ได้นะคะ จากนั้นก็ทาสีพื้นนะ ทุกคนก็เลือกได้เลย เบอร์สีก็คืออยู่ในวิดีโอแล้วนะคะ ทุกคนสามารถ pause ดูได้นะ ก็จะเป็นโทนชมพูกับม่วงนะคะ ก็เราจะทาทั้งหมดสองรอบนะคะ อันนี้ก็รอบแรก ทาลงไปก่อนนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเข้าอบนะ หลังจากนั้นก็ทารอบที่สองต่อเพื่อให้เม็ดสีมันชัดขึ้นนะคะ อย่างบางนิ้วเนี่ยที่สีมันเป็นสีแบบใสๆอ่ะ อาจจะทาไปถึงสามรอบก็ได้นะคะ อย่างนิ้วนี้นะ ก็ทาสามรอบ อบเสร็จเรียบร้อยได้อย่างนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะเราก็จะมาเพ้นนะคะ อันนี้จะเพ้นลายสก็อต ก็คือขีดเป็นสองเส้นแนวตั้ง แล้วก็สองเส้นแนวนอนนะคะ ใช้สีขาวนะ หลังจากนั้นก็เพ้นตามช่องว่างนะคะ อีกสามเส้นแนวนอน แล้วก็สามเส้นแนวตั้งนะคะ สับหว่างกันนะ ก็จะได้เป็นลายสก็อตค่ะ อันนี้นุ่นใช้สีม่วงที่อ่อนลงมากว่าสีที่เป็นพื้นนะ มันจะได้เห็นสีพื้นแบบตัดกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เอาเข้าอบ ต่อไปเป็นดอกทิวลิปก็วาดเป็น W ก่อนนะคะ แล้วก็วาดเป็นครึ่งวงกลม จากนั้นก็ถมข้างในให้เต็มนะ เราสามารถใช้สีเล็บธรรมดาคู่กับสีเจลไปได้นะคะ อันนี้เป็นสีของเทนเทนนะ นุ่นเอาสีเขียวเข้มผสมกับสีขาวนะคะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นสีเขียวอ่อนประมาณนี้ วาดเป็นก้านแล้วก็ใบไม้สองฝั่ง นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ทา top coat นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกิมมิคแค่สองเล็บนะคะ เล็บอื่นก็คือทาสีล้วนไปได้เลย เท่านี้ก็จะได้เล็บแบบน่ารักน่ารักสไตล์เกาหลีแล้วนะคะ ลายก็คือเพ้นท์ง่ายมากๆเลยนะ ทุกคนลองไปทำตามกันได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันนะคะ มาเป็นมินิ How to สั้นๆนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นุ่นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย